สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับกับช่อง Daddy Channel ครับผม วันนี้เรามาอยู่ในเกม One Punch Man อีกเช่นเคยครับ เกมเก่าเกมเดิม เกมหลักของเรานะครับณปัจจุบัน วันนี้ครับเป็นวันเสาร์ช่วงเย็นก็จะมีการดวลศึกดวลสุดยอดนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาทำคอนเทนต์รีวิวศึกดวลครั้งแรกของ Channel เรานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูแชมป์กันสักนิดนะครับ ก็ฝั่งฮีโร่ครับก็เป็นคุณออก้าเช่นเคยครับโหคนนี้ครับครองที่หนึ่งยาวๆครับ และก็ปีศาจก็หน้าเก่าครับเช่นกันครับ คุณเดวิลสเลเยอร์ครับครองปีศาจมาไม่รู้กี่แชมป์ต่อกี่สมัยแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองรีวิว ก็เอาสักรอบสี่ทีมสุดท้ายแล้วกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ไปชมกันเลย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกับฝั่งปีศาจกันเลย เริ่มที่คุณเดวิลสเลเยอร์และคุณโทนี่อาร์ มาครับ เปิดไปด้วยครับของคุณเดวิลสเลเยอร์ด้วยโกเรบาสครับพ่นพิษไปครับผมเพิ่ม damage ครับทีม แล้วยุงก็ไล่ตีไปที่เกโลเกโลครับยังยืนไหวครับโกเคสึ ulti เต็มที่ครับโอ้โห ulti ขั้นสุดยอดเลยครับอาวุธสามดาวไล่ตีไปที่นกครับ นกย่างครับไก่ย่างหรือนกย่างไม่รู้ครับโอ้โหตัดเลือดต่อครับโอ้ยของคุณเดวิลสเลเยอร์นี่เปิดก่อนทุกตัวครับตอนนี้โอ้โหเกโลเกโลโดนพิษบาดแผลไม่ไหวก็ได้ร่วงไปแล้วครับยุงโดนอาชุระคาบุโตะต่อยครับยุงก็ไล่ตีหายไปเหมือนกันครับติดไม่ติดไม่ย่อท้อเลยครับมาครับโตกลับด้วยอ่าโบลอสครับเตะไปที่ไหนโกริบาสแล้วก็มา ulti ครับสุดยอดเช่นกันครับแต่ว่าไม่มียุงไล่ตีครับฟีนิกซ์ลุกขึ้นมาครับผงลูกไฟครับเพิ่ม damage จากการฟื้นคืนชีพนะครับยุงก็ไล่ตีไปที่โกเคสึโอ้โหนี่แทงจริงๆใช่ไหมครับโดนครับเรียบร้อยไหมครับหายไปแล้วครับเหลือสองต่อห้านะครับตอนนี้โกริบัส ulti ไปครับยุงก็ไล่ตีไปที่ฟีนิกซ์ครับผมนะครับเกโลเกโลได้ ulti อีกหนึ่งครั้งครับไปที่โบลอสโบลอสจะยืนไหวไหมยุงไล่ตีไปครับเรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับจบอย่างไวครับผมโอเคครับเดี๋ยวมาต่อที่ฝั่งขวาได้เลยนะครับคุณเซงกับคุณเอสไปครับผมเปิดมาครับทางฝั่งของคุณเซนได้เปิดก่อนครับไปด้วยโกเคสึครับหมัดโกเคสึครับปัดไปสี่ล้านสามครับผมยุงก็ไล่ตีไปที่โบลอสครับเรียบร้อยโบลอสลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงอ่าเกโลเกโลตี ulti ไปครับยุงก็ไล่ตีครับ damage หลักๆนี่อยู่กันที่ยุงกันทั้งนั้นนะครับยุงปาดไปครับห้าล้านหกครับใครจะไปยืนไหวฟินิกตีธรรมดาไปที่ที่อะไรเอ่ยผมจำไม่ได้อ่า จี โฟร์ ครับแล้วก็ยุงก็โดนไล่ตีไปครับตอนนี้ยุงเขายังอยู่ครับปาดไปที่เกโลเกโลหกเจ็ดล้านหนึ่งครับผมหายไปเลยครับอาจุระคาบุโตะครับฮิวให้ตัวเองครับตีไปที่โกเคสึครับยุงไล่ตีไปหลังจากนั้นก็มาเป็น โจซี่ครับ ulti ไปเรียบร้อยครับ ตอนนี้ครับ สี่ต่อสาม ครับ จะยืนไหวใครจะเป็นผู้ชนะนะครับ เรามาดูกัน นะครับ ฝั่งคุณเซงครับ ulti ไปที่ อาชูล่าคาบุโตะครับ หายไปเลยครับ ตอนนี้โถงลูกไฟครับ ใส่โจซี่ แล้วก็ยุงไล่ตีไปอีกหนึ่งทีครับ ยังยืนไหวครับ โจซี่นี่เลือดน่าจะพอสมควรเลย โอ้โห บัวล้อเตะยุงหายไปเลยครับ โจซี่ ulti มาครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ โดนยิงธรรมดาไล่ตีไปอีกหนึ่งครั้ง ยังยืนไหวครับ อันนี้ครับถึง turn ยุงของคุณแซงปาดไป หายไม่หาย หายไปเรียบร้อยแล้วครับ ไปเลยครับ ชมกันได้ จัดไปเลยครับ มาครับ เริ่มมาด้วยครับ บัฟลูกไฟกันไปก่อน ก็เปิดไปด้วยครับ หน้ากากหวานของคุณออก้านะครับ เปิดไปครับ หน้ากากหวานบทเพลงบันดาลใจ ซูเปอร์ครับ แล้วก็ตามด้วยหมาครับ โอ้โห อาวุธสามดาวครับ จัดๆเลยครับคนคนนี้ ทัตสึมากิครับ เลือดหินลอยฟ้าขึ้นไปครับ มี damage ไหม ยังไม่มี damage นะครับ มาครับ คุณแอตตาครับ ร้องเพลงบทเพลงบันดาลใจเช่นกันครับ ตบหน้าไปครับ คนละทีสองที ทัตสึมากิครับ ยื่นหินลอยฟ้าเช่นกันครับ ไปครับ ติดฟอนกันครบทั่วหน้าครับ มาครับ หลังจากนั้นครับ จากกาพาร์เด็กครับ ตันครับ ครับ สตันไหมติดสตันไหมไม่ติดสตันครับ ติดบทขยี้ไปหนึ่งตัว แต่จักรพรรดิเด็กก็ใกล้จะตายแล้วนะครับ แฟลชประกายแสงของคุณออก้าครับ อาวุธเวลสามอีกแล้วครับ โอ้โห นี่จะกะเหมาอาวุธสามดาวทุกตัวเลยใช่ไหมครับ โอ้โห พูดยังไม่ทันขาดคำจีน้อยก็ยิงระเบิดปืนจัดกลขั้นสุดยอดไปครับผม มาเฝ้าบ้านครับ ได้แค่ตะปบครับ เนื่องจากไม่มีลูกไฟพอนะครับ ซอมบี้แมนครับ ขอไปคุยกับรากมะม่วงต่ออีกทีละกัน มาครับ คุณออก้าครับ เปิดไปด้วย หน้ากากหวานเช่นเก่าครับ ตบไปครับ สองที ไปที่หมาเฝ้าบ้านครับ หมาเฝ้าบ้านเข้าไปเติมต่อไปครับ อันติไปครับ เรียบร้อยไหมยังไม่เรียบร้อยครับ ทัตสึมากิครับ โยนหินลอยฟ้าครับ ใส่ไปครับ เป็นไงครับ ยังจะยืนไหวไหมครับ ยังจะยืนไหวไหมยังยืนได้อยู่นะครับ มาบทเพลงบันดาลใจสวนกลับมาครับ ตบหน้าไปที่หมาหนึ่งทีสองทีครับ มาบอกว่ายืนขอยืนยาวๆแล้วกันเกมนี้ ทัตสึมากิเลื่อนหินลอยฟ้าครับ ติดฟอสไปอีกหกตัวครับ เน้นๆครับ ทัตสึอ่าแต่ประกายแสงไล่ตีทัตสึมากิไปแล้วก็ขอ ปรับพักผ่อนก่อนแล้วกันครับ จีนอสครับ หยุดยิงไปครับ ยังไม่ตายครับ หมาติดไม่ย่อท้อแล้วก็ล่วงไปเพราะฟอสครับ ปู่บอมครับตัด skill ไปก่อน เอ้ย เอ้ย ตัดเลือดครับ โทษทีครับ ตัดเลือด นะครับ ถึง turn ที่สามครับ ตอนนี้ครับ บทเพลงบันดาลใจครับ ไปที่ทัตสึมากิ ไปที่หน้ากากหวานคนละทีครับ จะได้ไม่เหงาครับ นะครับ ส่วนเกมก็ดำเนินการต่อไปเรื่อยๆนะครับ ณ ปัจจุบัน มาครับ ทัตสึมากิของอุนออก้าครับ เลื่อนหินลอยฟ้าไปครับ หน้ากากหวานยังพอไหวนะครับ น่าแต่น่าจะเป็น turn สุดท้ายของหน้ากากหวานเขาแล้วนะครับ จีนอสนี่เขาสุดมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวรอดูจีนอสว่าจะได้ยิงไหม มีลูกไฟยิงไหมเอ่ย มีครับ จีนอตครับเบอร์ปืนจากโกนใส่เข้าไปครับเป็นไงมั่งโหยังอยู่ครับทั้งคู่ยังอยู่หน้ากากหวาน หน้ากากหวานเขานี่เลือดเยอะพอสมควรนะครับของสำหรับคุณอัสตาไม่งั้นนี่น่าจะหายไปนานละ บทเพลงบันดาลใจขั้นสุดยอดครับของคุณออก้าครับตบมาครับ มาก็ไล่อันติไปตามระเบียบครับเรียบร้อยไหมทัตสึมากิหายไปแล้วครับเหลือแค่หน้ากากหวานหนึ่งตัวครับตอนนี้ครับเลื่อนหินลอยฟ้าน่าจะจบ โอเคครับไปต่อกันที่ฝั่งทางขวานะครับคุณโทริสันและคุณกรณ์นะครับลุยกันเลย ไปครับเข้าไปแล้วครับ มาครับบัฟลูกไฟกันให้เรียบร้อยครับตึ๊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 บมาครับเปิดด้วยหน้ากากหวานของคุณกรณ์นะครับหน้ากากหวานบทเพลงบันดาลใจครับตบหน้าไปครับตบหน้าฉันแรงๆสักทีเธอที่รักตบไปครับสามทีติดติดครับหน้ากากหวานของคุณโทริสันตัดมาตบไปครับสามทีครับแต่เป็นขั้นสุดยอดครับเลยความไวเลยนำไปครับมาครับผมเลื่อนหินลอยฟ้าใส่ไปแล้วติดฟอนต์แค่ห้าตัวครับ มาตัดลูกไฟไปนิดนึง ตอนนี้ครับของกรครับมาก็ตัดลูกไฟกลับไปครับ ตามมาด้วยเลื่อนหินลอยฟ้าครับของคุณกรไปครับไป หลังจากนั้นครับมาครับซอมบี้แมนครับยิงไปครับฮิวให้กับทีม ปู่บอมครับตีธรรมดาเนื่องจากไม่มีลูกไฟครับคือปู่บอลของคุณกรครับอันติไปครับตัดเลือดไป แล้วก็ ซอมบี้แมนครับยิงกระดูกหักไป ปาดไปครับจังหวะนี้ปาดไปปาดกลับปาดไปปาดกลับไม่โกงครับปาดไปสองล้านสามครับยังยืนไหวยังยืนไหวอยู่นะครับ มาครับหลังจากนั้นเข้าสู่ turn ที่สองนะครับเป็นกลับเป็นคุณโทริสันนะครับที่ได้เปิดก่อนเพราะว่าอาวุธสามดาวของหน้ากากหวานนะครับ มาต่อกันเลยครับทัตสึมากิครับเลื่อนหินลอยฟ้าครับผ่าติดฟอสไปห้าตัวครับ มาครับมากันยาวๆครับพอปู่บอมนี่นะโอ้โห ยืดยาวจริงๆเลยเชียว ตัวนี้เขาคล้ายกันมากเลยนะครับเหมือนกันเลยดีกว่าครับนึกว่าฝาแฝดที่พัดพรากออกจากกันครับ เลื่อนหินลอยฟ้าเลยครับจังหวะนี้ ซอมบี้แมนของฝั่งคุณโทริสันคุยกับรากมะม่วงเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ครับ คงจะลุกยากครับณบัดนี้ มาครับตัดเลือดไปอีกหนึ่งครั้ง ซอมบี้แมนลุกขึ้นมาแล้วก็ขอลงไปนอนต่อ มาครับอัศวินขับเคลื่อนปาดไปครับปู่บอมหายไปแล้ว ของฝั่งคุณกรณ์มั่งปาดไปปาดกลับเช่นเดิมครับ มาครับเข้าถึงที่สามอย่ารีรอครับไปไปกันยาวๆครับหน้ากากหวานบทเป็นบันดาลใจตบหน้าไปที่หมาสองทีติดครับ ขอคืนหน่อยละกันนะครับคุณกรณ์ว่าเอาไว้ <coughs> มาครับ เลื่อนหินลอยฟ้า ไป ติดฟอสครบทุกตัวอย่างเช่นเดิมครับ หมา ulti ไปครับ ตัดลูกไฟครับ ตอนนี้ลูกไฟเหลือแค่สี่ลูก คุณกรณ์ครับ ตัดลูกไฟของฝั่งโทริสารแต่คุณโทริสารบอกว่าไม่เป็นไร ลูกไฟไม่ต้องใช้แล้ว เลื่อนหินลอยฟ้าครับ ปื๊ด ติดฟอสไปแค่สามตัวสี่ตัวครับ หน้ากากหวานไม่ติดครับจังหวะนี้ นะครับ <coughs> อัศวินขับเคลื่อนปาดหน้าไปครับ ปาดหน้าเก๊กไป ปาดมาปาดกลับไม่โกงเช่นเดียวกันครับ damage พอๆกันครับณบัดนี้ ไปครับ ไปกันต่อครับ นี่ turn ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย turn ที่สี่แล้วครับ ตบหน้า ตบหน้าไปครับ ตบหน้าฉัน ฉันขอตบหน้าเธอคืนแล้วกัน ตบไป ตบไปสามทีไปเลยครับ เลื่อนหินลอยฟ้า แบม โอ้ย ติดแค่สามตัวนะครับ อัศวินขับเคลื่อนแล้วหมาไม่ติดนะครับ ปึ๊บ อ่า ตัดเลือดไป มาครับ เลื่อนหินลอยฟ้าอีกเช่นเคย ไปครับ ไปยาวๆครับ skill เหมือนกัน ปึ๊บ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  ปาดมา แล้วก็ปาดกลับได้ไหม ปาดกลับได้ครับ ปาดกลับไป อัศวินขับเคลื่อนปาดกลับไปครับตอนนี้ นะครับ เข้าสู่ turn ที่ห้า จะสิบ turn ไหม เรามาดูกันครับ ulti ขั้นสุดยอดครับของหน้ากากหวานตบหน้าไป อ่าเรียบร้อยครับ หน้ากากหวานเขาทนพิษบาดแผลไม่ไหวครับ ลงไปนอน ได้เจอสัมผัสใหม่แห่งการนอนกันสบายๆนะครับ ช่วงนี้ โอ้โห อัศวินขับเคลื่อนเขายังอยู่รอดอยู่นะครับ พอโดนกระดูกหักไปครับตอนนี้ อ่าครับ ทัตสึมากิเลื่อนหินลอยฟ้าใส่คุณทริสันนะครับ ทริสันยังยืนไหวครับ ครบห้าตัวอยู่เช่นเคย เลือดเต็มตลอดเวลาครับ หมาทางคุณกรณ์ครับ ตีมาธรรมดา เนื่องจากไม่มีลูกไฟ ซอมบี้แมนในที่สุดก็ได้ลุกขึ้นมานะครับ แต่โดนปาดไปจะรอดอยู่ไหม หายไปทั้งคู่เลยครับ ตอนนี้ ทริสัน ulti มาครับ โอ้โห ulti ไปเรื่อยๆครับ หน้ากากหวาน หน้ากากหวาน ulti ไปแล้วเมื่อกี้ทัตสึมากินะครับ ขอโทษทีนะครับ มาครับ อัศวินขับเคลื่อนจะได้ปาดไหมครับ จะอยู่รอดถึงรอบปาดหรือเปล่า เรามาดูอัศวินขับเคลื่อนปาดกันนะครับ มาพอบานได้ ulti แล้วครับ อัศวินขับเคลื่อนเป็นไงบ้างครับ ยังอยู่ไหม ไม่น่ารอดครับ โดนฟอสตายไปครับ มาครับ turn ที่เจ็ดครับ หน้ากากหวานครับ บทเพลงบันดาลใจตบไปที่หน้าหมาครับ หน้าหมีหน้าหมา ใกล้ๆเคียงกันครับ มายกหินเลื่อนหินลอยฟ้าครับ ใส่ทั้งสองคน มา ulti ไป จากนั้นครับ เปื่อ ซอมบี้แมน แอะไปแล้วครับ เรียบร้อย คนพิษบาดแผลไม่ไหว ตอนนี้ครับ ทางหมาของคุณกรณ์ได้ ulti ครับผม ไปครับ ยังไหว ยังไหว นะครับ ต่อกันเลยครับ turn ที่แปด ยังได้ ulti อยู่นะครับ เนื่องจากยังไม่ตาย ตบหน้า ตบหน้า ตบหน้าครับ แล้วก็ทัตสึมากิครับ ulti เลื่อนหินลอยฟ้าไปครับ หมาเขายังอยู่รอดไหมเอ่ย หมาเขายังอยู่รอดไหมครับ เรามาดูกัน ตายไม่ตาย ตายไม่ตาย มาครับโอ้เลื่อนหินลอยฟ้าอีกแล้วเลื่อนหินลอยฟ้ามาแปด turn แล้วครับตอนนี้ครับโอ้ยังติดไม่ย่อท้อครับยังอยู่ครับยังอยู่น่าจะอยู่ถึง turn สิบ แต่หน้ากากหวานของคุณโทริสารนี่สุดยอดมากนะครับยืนได้ยาวๆเลยจริงๆเชียว เนื่องจากเขาไม่ตายเลย ยืนได้ยาวๆฮิวเลือดให้เพื่อนยาวๆครับนี่ได้เปรียบมากเลยนะครับคนคนนี้ ไปครับหมาหายไปแล้วครับนะตอนนี้มาครับหนึ่งต่อสามครับคุณกรณ์จะสู้ไหวไหมเราไปดูกัน จะยืนถึง turn ที่สิบไหมนะ เดินหินลอยฟ้าครับตอบโต้ไปสักนิดนึงสามตัวก็ฮิวเลือดได้ครับ มาครับ บทเพลงบันดาลใจขั้นสุดยอดตบตบตบตายยากนี่ไม่ตบไม่ตบเลยตบเลย เดินหินลอยฟ้าแบบไม่มีโล่ครับ damage จะเท่าไหร่โอ้โหแปดแสนครับ มาเข้าบ้าน ulti ไปครับยังอยู่รอดไหมยังอยู่รอดตายไหมไม่ตายครับเรียบร้อยก็คงจบกันแค่นี้แหละครับ turn ที่สิบฝั่งชนะก็เป็นคุณโทริสันอีกเช่นเคยครับผม โอเคครับเรามาต่อกันด้วยศึกชิงแชมป์ของฝั่งปีศาจก่อนเลยละกันลุยเลยครับ มาครับ ก็เปิดมาด้วยของโกเลบาสของคุณเดวิลสเลเยอร์นะครับเปิดนะครับพ่นพิษแล้วก็เพิ่ม damage ครับที่ยุงก็ไล่ตีไปที่ยุงอ่ะยุงหายไปแล้วครับจะไม่ทันทำอะไรเลย บัตโกเคสึขั้นสุดยอดครับ ulti ไปครับ ยุงก็ไล่ตีไปที่ฟินิกซ์โอ้โหหายไปแล้วครับสองตัวสามตัวแล้วครับคอบูร่าคาบุโตะ ulti ใส่โกเคสึครับโอ้โห ulti ขั้นสุดยอดครับยุงก็ไล่ตีไปที่โกเคสึจะยืนไหวไหมยืนไม่ไหวครับเกโลเกโลครับโอ้โหตีธรรมดาไปที่โบลอสโบลอสก็คงโอ้โหขอลาก่อน โกเคสึครับได้ได้ตอบโต้เอ้ยไม่ใช่เลยเกโลเกโลเขาได้ตอบโต้มานิดนึงแล้วก็บวกกับหงลูกไฟครับใส่แถวหลังของคุณเดวิลสเลเยอร์ไปครับ ยุงตีธรรมดาไปครับไปที่ฟินิกซ์ครับ จะรอดได้ไหมใน turn แรกโอ้โหโดนตีไปเรียบร้อยอันโอ้โหไล่โจมตีจบแล้วครับภายใน turn เดียวครับเรียบร้อยครับแชมป์ก็ได้เป็นของคุณเดวิลสเลเยอร์ตามที่เราเห็นกันเลยนะครับ โอเคครับเรามาต่อกันด้วยแชมป์ฝั่ง ฮีโร่นะครับสำหรับ คุณออก้าและคุณโทริสันเกมจะเป็นยังไงเราเข้าไปดูกันเลยครับ มาครับเหมือนเดิมครับคุณออก้านี่ หน้ากากหวานนี่เขาเร็วมากเลยนะครับ เปิดไปด้วยหน้ากากหวานของคุณออก้านะครับอาวุธสามดาวทั้งคู่นะครับชุดนี้ครับตบไปครับที่หมาตบไปครับตบไปสามทีครับโอ้โหแล้วก็เปิดมาด้วยเลื่อนหินลอยฟ้าของคุณออก้านะครับแล้วก็ระเบิดปืนจักรกลขั้นสุดยอดยิงใส่เข้าไปครับจะเข้าไม่จะมี damage ไหมมี โอ้โหยังไม่มี damage นะครับยังยืนไหว นะครับได้เวลาโต้กลับครับหน้ากากหวานของคุณโทริสันตีไปครับตีไปที่หมายเน้นๆครับสามที นะครับเลื่อนหินลอยฟ้าเช่นกัน แล้วก็หมาเฝ้าบ้านครับ ulti ไปครับปึ๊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 บตัด skill ไปก่อน แฟดประกายแสงของคุณออก้าครับออกมา ulti สักหน่อย ส่วนหมาเฝ้าบ้านนะครับใช้ skill ไม่ได้น่าจะได้แรกแค่ตีธรรมดาไปหนึ่งที หลังจากนั้นครับซอมบี้แมนครับฮิวให้ทีมของคุณโทริสันไป ปู่บอลเขาเข้ามาสกิดแฟดหนึ่งที่ อ๋อใน ulti เลยตัดเลือดไปครับ ปู่บอลมาดีไปที่ซอมบี้แมนครับหนึ่งครั้งแล้วก็คุณโทริสันใช้จากควีนสากลครับปาดไปครับสองล้านเจ็ดแสนยังยืนไหวครับคุณออก้าครับได้เปิดก่อนเช่นเคย บทเพลงบันดาลใจครับตบไปที่หมาครับสามทีรวดครับ หลังจากนั้นก็เลื่อนหินลอยฟ้าทันที ต่อมาด้วยปืนใหญ่จักรกลยิงไปครับเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้า แบม ไม่มี damage แต่ว่าเลือดหายไปกันเยอะมากเลยครับเนื่องจากพอสของทัตสึมากิตบหน้าไปครับตบหน้าไปครับตอนนี้ครับ นะครับได้เวลาโต้กลับอีกเช่นเก่าครับโอ้โหเลื่อนหินลอยฟ้าไปครับถูกฟอสกันทั่วหน้าครับครบทุกคน หมาเฝ้าบ้านของโทริสันเปิดมาครับตัดลูกไฟไปสองลูก หลังจากนั้นครับแฟดของคุณออก้าจะได้ตีไหมโอ้โหโดนติดฟอสตายนะครับหมาเฝ้าบ้านครับ ulti ขั้นสุดยอดนะครับตัดลูกไฟไปสามลูก มาครับโอ้โหซอมบี้แมนยืนไม่ไหวครับปู่บอมสกิดมาครับปู่บอมทางของคุณออก้าได้ ulti นะครับตัดเลือดไป แล้วก็ ป่าของอัศวินกับเพื่อนฝั่งคุณโทริสันนะครับ มาครับ turn ที่สามครับ ulti ไปครับบทเพลงบันดาลใจขั้นสุดยอด ตบหน้าไปครับยังได้แค่ทีเดียวครับเลื่อนหินลอยฟ้า ปึ้ม ปืนใหญ่จักรกลต้องรอสัก turn ที่สี่ turn ที่ห้านะครับเข้าเน้นๆแน่ๆ เนื่องจากไม่มีโล่โอ้โหนี่ก็เข้าแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับอัศวินกับเพื่อนบอกว่า ขอไปก่อนนะ ตบหน้าหมาไปหนึ่งทีครับ บัฟให้ซัตสึมากิครับ ulti ไปครับเลื่อนหินลอยฟ้าแล้วก็หมาตามไปครับ ulti เพื่อที่จะตัดลูกไฟไปสักสองลูก ต่อด้วยครับหมาเฝ้าบ้านของคุณออก้า ulti มาครับ ปู่ยังอยู่ครับปู่บอมยังอยู่ ก็ตีมาธรรมดาครับแล้วก็ตัดเลือดไปอีกหนึ่งที มาครับเข้าสู่ turn ที่สี่ turn นี้จะมีคนหายไหมมาดูกันครับ ตบหน้าไปตบหน้าไปที่หมาตบหน้าไปที่หน้ากากหวานคนละที เลื่อนหินลอยฟ้าของคุณทัตสึมาเกะ แล้วก็ระเบิดปืนจักรกลดูครับจะมีใครร่วงไหมมาดูกัน ปืนใหญ่จักรกล หายไปแล้วครับสองตัวสามตัวครับเรียบร้อยเหลือคุณทัตสึมากิตัวเดียวจะยืนไหวหรือไม่ ครับซอมบี้แมนก็ลงไปคุยเรียบร้อยครับจบไปครับ แชมป์ฮีโร่ก็ได้แก่คุณออก้าครับผม โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับ รีวิวศึกดวลของเซิร์ฟรอบแรกครับผม ก็มันจะเหนื่อยๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นคอมปู่บอม แล้วก็ผมก็อัดคลิปดึกด้วย ง่วงนอน โอเคครับ มีอะไรผิดพลาดก็ตำหนิติเตียนแนะนำกันมาได้นะครับ ใต้คอมเมนต์ข้างล่างนี้เลย ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณ ทุกๆท่านที่ นั่งดูกันด้วยนะครับ ก็อย่าลืม รบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สำหรับช่อง Daddy Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ